สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสมัคร Website จปร 32 นะฮะ หรือว่า ซี อาร์ เอ็ม เอ 32 ดอท เน็ต นะครับ ในขั้นแรกเปิด Website ขึ้นมา แล้วก็คลิกไปที่สมัครสมาชิกที่ด้านซ้ายบนๆนะฮะ จากนั้น ก็กรอกอีเมลของเรานะครับ ที่ใช้เป็น username ผมก็จะใช้ของผมนะฮะ เป็นตัวอย่างต่อไปก็เลือกชื่อที่จะแสดงใน Website นะฮะ แล้วจะจะตั้งนะฮะ ต่อไปก็รหัสผ่าน รหัสผ่านก็จำหน่อย เพราะตอนนี้ผมคิดว่าคงจะมีหลายๆท่านที่มีรหัสผ่านเป็นสิบไปแล้วนะฮะ รหัสผ่านก็เติมสองครั้งนะครับ ให้เหมือนกัน ต่อไปการเติมชื่อเติมชื่อและรายละเอียดต่างๆนะฮะ ก็เพื่อให้ง่ายก็คือเติมที่เป็นความจริงนะครับ นามสกุล เติมไว้ได้นะครับ ที่อยู่ก็เผื่อไว้หน่อยนะครับเลือกประเทศนะฮะ ก็ไม่ให้สับสนก็เลือกประเทศไทยไว้นะครับ ไปรษณีย์นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะฮะ จะเติมตามความจริงหรือว่าใกล้เคียงก็ได้นะครับกับหมายเลขโทรศัพท์มือถือต่อไปก็จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าป้องกันสแปมนะฮะ ตัวอักษรที่เขาสุ่มขึ้นมานะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ก็ต้องแกะหน่อยเพราะว่าเขาป้องกันไม่ให้ตัว robot อ่านได้นะครับ ต้องให้มนุษย์อ่าน เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็คลิกปุ่มปุ่มสมัครสมาชิก ครับ ก็จะดำเนินการ ขั้นต้นเรียบร้อยนะครับ การสมัครสมาชิกนี่ยังไม่สมบูรณ์นะฮะ เพราะว่า ยังผมยังไม่ได้ตรวจนะครับ วิธีการตรวจก็ จะเป็นหน้าที่ของผมที่จะทำหน้าที่ตรวจนะครับ ว่าเป็นสมาชิกระดับใดนะฮะ ข้อมูลก็จะเข้ามานะฮะ ผมก็จะมาตรวจดู รายละเอียดต่างๆ เทียบเคียง กับข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับ จากนั้นก็เลือกกลุ่มตามลำดับว่าใครเป็นใครนะฮะ ยืนยันสมาชิก เมื่อผมยืนยันสมาชิกไปแล้ว ทางฝั่งของผู้สมัครนะฮะ ของสมาชิกก็จะได้รับอีเมล นะครับ ตามอีเมลที่กรอก ให้ข้อมูลไว้ ที่ใช้เป็น username นะฮะ ผมก็ใช้เป็น ทหารไปนะครับ ก็จะมีการ verify ขึ้นมานะ ว่า ใช้อะไรอยู่ นะครับ ข้อมูลพวกนี้ก็เอาไปเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนภายหลังได้ จากนั้นก็มาเข้าใหม่นะครับ ก็คลิกไปที่ ตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับ สมัครเรียบร้อย ก็เติมกรอกเข้าไป username พร้อมด้วยรหัสที่เราได้ กำหนดไว้ เลือกให้คงอยู่ ไม่ต้องมาล็อกอินบ่อยๆนะฮะ เข้าสู่ระบบ ถ้าเกิดไม่ได้ก็เปิดขึ้นใหม่นะครับ อาจจะ มีการค้าง นะ ก็จะอยู่ อันนี้ข้อมูลต่างๆก็จะสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ ข้อมูลที่เป็น เรื่องลับเฉพาะ ของแต่ละท่านนะครับ ก็จะมีข้อมูล สามารถเข้าไปดูได้ เลือกดู นะครับ เราก็จะ รู้ นะครับว่ามีใครออนไลน์อยู่นะครับ ก็จะเป็นสิทธิพิเศษนิดหนึ่ง นะครับ ก็ ต้องการแก้ไขรายละเอียด ผมก็เข้าไป ไปแก้ระบบรหัสได้นะครับ เพิ่มรูปภาพเข้าไป ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ แก้เสร็จแล้วก็ บันทึกเข้าไปว่าแก้ไขรายละเอียดแล้ว ก็ไปอ่านจบนะครับ ขั้นตอนการสมัครแล้วก็ใช้งานนะครับ ที่สำคัญก็คือเรื่องรหัสก็อย่าลืม ถ้าเกิดลืมก็จะมีตัวที่ช่วยเหลือได้นะครับ ก็คือตัวลืมรหัส ก็ใส่ชื่อ อีเมล ชื่อที่แสดงใน Website กับชื่ออีเมลไว้นะครับ แล้วก็ตอบตกลง ก็จะยิงเข้าไปใน ของเรานะครับ ไปยิงเข้าไปในอีเมลของเรา ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ ซี อาร์ เอ สามสอง ดอท เน็ต นะครับ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านเข้ามาสมัคร แล้วก็ใช้ข้อมูลของ Website รุ่นนี้เป็นประโยชน์มากที่สุด ครับ สวัสดีครับ